2 สินเชื่อจาก 2 ธนาคารที่จะช่วยท่านแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ตามมาเช็ครายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในตอนนี้หากท่านเจอปัญหาเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ และกำลังมองหาสินเชื่อถูกกฎหมายเพื่อปิดหนี้นอกระบบ วันนี้อ้อยมีสินเชื่อเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบโดยเฉพาะจาก 2 ธนาคาร คือธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.มาแนะนำค่ะ เรามาดูรายละเอียดของทั้งสองสินเชื่อนี้กันเลยค่ะ โดยอ้อยจะเริ่มที่สินเชื่อของธนาคารออมสิน เป็นสินเชื่อที่มีชื่อว่า สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ และจุดเด่นของสินเชื่อ เพื่อนำไปแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ที่เกิดจากการประกอบอาชีพหรืออุปโภคบริโภค และต้องไม่นำเงินกู้ที่ได้ไปชำระหนี้ในระบบ วงเงินที่ให้กู้จะให้กู้ตามจำนวนเงินของหนี้นอกระบบจริง และตามความสามารถในการชำระหนี้ไม่เกินคนละ 50,000 บาทค่ะ อัตราดอกเบี้ยจะเป็นดอกเบี้ยแบบคงที่1% ต่อเดือน และจะมีค่าธรรมเนียม 100 บาทต่อ 1 สัญญาค่ะ ระยะเวลาการชำระเงินคืนจะไม่เกิน 5 ปี จะใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เป็นหลักประกันเงินกู้ ต่อมามาดูคุณสมบัติคนที่จะขอกู้ค่ะ ข้อที่ 1 เป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพและมีรายได้ 2. มีสัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องมีอายุไม่เกิน 65 ปีค่ะ 3. มีที่อยู่แน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพและสามารถติดต่อได้ และข้อที่ 4 ท่านจะต้องลงทะเบียนหนี้นอกระบบ หรือนร.1 ซึ่งท่านสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้กับธนาคาร และหากท่านสนใจจะต้องเตรียมเอกสารดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านผู้กู้และผู้ค้ำประกัน 2. เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ เช่นสมุดบัญชีเงินฝาก สลิปเงินเดือน เป็นต้นค่ะ 3. ถ้าท่านมีเอกสารรายรับรายจ่ายก็ให้เตรียมไปด้วย 4. รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ และ 5 กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ให้นำสำเนาหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันไปด้วยค่ะ และหากท่านสนใจจะยื่นกู้สินเชื่อนี้ ท่านสามารถโทรสอบถามรายละเอียดของสินเชื่อเพิ่มเติมกับธนาคารออมสิน สาขาใกล้บ้านหรือสาขาใกล้ที่ทำงานก่อนที่จะยื่นกู้ค่ะและสินเชื่อตัวที่ 2 จะเป็นสินเชื่อของธกส.มีชื่อว่าโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบของเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือน จุดเด่นของสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือแก้ไขความเดือดร้อนของเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนที่มีหนี้นอกระบบ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อ จะต้องเป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครัวเรือนที่มีหนี้นอกระบบค่ะส่วนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่12%ต่อปี ระยะเวลาการชำระเงินคืน จะสามารถเลือกวิธีชำระเงินคืนได้ 4 แบบ คือ 1. ชำระเป็นรายเดือน 2. ชำระรายไตรมาสหรือ 3 เดือน 3. ชำระแบบ 6 เดือน และแบบที่ 4 ชำระเป็นรายปี ซึ่งจะต้องชำระหนี้คืนภายใน 10 ปี หรือในกรณีพิเศษจะไม่เกิน 12 ปีนับตั้งแต่วันที่กู้ค่ะ สำหรับวงเงินที่ให้กู้จะแยกเป็น 2 กรณี คือ 1 กรณีหนี้นอกระบบ ให้กู้คนละไม่เกิน 100,000 บาท กรณีที่ 2 กรณีการสงวนที่ดินทำกิน ให้กู้คนละไม่เกิน 150,000 บาท โดยผู้กู้จะต้องนำที่ดินมาจดจำนองกับธนาคาร และหากได้รับอนุมัติสินเชื่อ ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มครองสินเชื่อกรณีเสียชีวิต คนละไม่เกิน 100,000 บาท และถ้าชำระหนี้ดีก็จะคืนดอกเบี้ย 30% ของดอกเบี้ยที่ท่านชำระหนี้ และหากท่านสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดสินเชื่อ ได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.สาขาในพื้นที่ของท่าน ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2566 ค่ะ และนี่ก็เป็น 2 สินเชื่อจาก 2 ธนาคาร ที่อ้อยนำมาแนะนำในวันนี้ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลือกในการช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ แต่จะขอบอกแบบนี้ค่ะ ว่าทุกสินเชื่อจะมีขั้นตอนและความยากง่ายแตกต่างกัน รวมถึงเงื่อนไขข้อกำหนดของแต่ละสินเชื่อด้วย ทำให้บางคนกู้แล้วผ่าน แต่บางคนกู้ไม่ผ่าน ในการอนุมัติสินเชื่อ ธนาคารจะใช้ข้อมูลหลายอย่าง มาพิจารณาให้สินเชื่อ เช่นข้อมูลรายได้ของเรา เครดิตบูโร ความสามารถในการชำระหนี้คืน หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน แล้วนำข้อมูลมาประกอบกัน แล้วนำมาพิจารณาอีกที ว่าท่านจะผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งถ้าขอสินเชื่อนี้แล้วไม่ผ่าน ท่านก็สามารถยื่นกู้สินเชื่อตัวใหม่ได้ค่ะ และหากท่านมีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ